ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าคนหายตัวไปแล้วจริงๆ เขาไปไหนกัน ผมเจอบันทึกประจำวันเล่มหนึ่ง มันเป็นของคุณยายชมพู่ คนหายตัวไปจากบ้านพักคนชราเมื่อสามเดือนก่อน บันทึกมันเริ่มจากเรื่องธรรมดาธรรมดายายชมพู่บ่นเรื่องอาหารเช้าไม่อร่อย บ่นเรื่องดอกไม้ที่โรยเร็ว แต่พอผ่านไปสองสามวัน บันทึกเริ่มแปลกไป ยายเขียนว่า ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนกระซิบชื่อฉัน แล้วก็มีรูปวาดเป็นรูปป่าลึกกับบ้านหลังเล็กๆ แปลกๆ ใช่ไหมครับ
ยิ่งอ่านไปเรื่อยๆ ยิ่งน่าขนลุก ยายชมพู่เขียนถึงเพื่อนใหม่ที่มาเยี่ยม เพื่อนที่ดูหนุ่มกว่าวัย เพื่อนที่พาไปที่สวยงาม แต่ไม่เคยระบุสถานที่ สุดท้ายบันทึกจบลงที่ประโยคสั้นๆ ฉันไม่กลับแล้ว
ผมไม่รู้ว่ายายชมพู่ไปไหน แต่บันทึกเล่มนี้มันเหมือนเป็นประตูสู่โลกที่เราไม่รู้จัก โลกที่บางทีการหายไปอาจไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่การเริ่มต้นใหม่ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ บางทีเรากำลังมองหาคนหาย แต่จริงๆ แล้วเขาอาจกำลังหาความสุขของตัวเองอยู่ก็ได้